เอาเฮ้ยหายไปไหนมันวะ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผมคุณโดมในช่องแต้ชูนะครับ
เปิดตัวเปิดตัว
วันนี้ แล้วก็กลับอยู่กับเกม Demonologist กันอีกเช่นเคยนะฮะ จาก part ที่แล้วเนี่ยคือเราตายกันเกือบยกทีมนะฮะ เราเลยจำเป็นต้องเข้าบ้านหลังเดิมใหม่ บ้านเศรษฐีคู่ผัวเมียนะฮะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับ เรามาครบทีมแน่นอนวันนี้ เอาเรียนเชิญฮะ
ใครก่อนอะ
ออกมาครับ วันนี้เราอยู่กับคุณโต้ง BuayKem นะฮะ แล้วก็อยู่กับคุณกิฟต์ในช่องกิฟต์กิฟต์ฮะ ออกมา
ใครชื่อกิฟต์
แล้วก็ทีมงานคนที่4นะฮะ ก็คือเพื่อนของพวกเราเองคือคุณเจมส์นั่นเอง มาครับ เรามีทีมงานครบมือครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่อง TikTok
อ๋อเออใช่ฝากช่อง TikTok เดี๋ยวผมแปะไว้ให้
ชอยบอยครับ
ของครับ
โอเค วันนี้เราจะมาติ๊กตรงบ้าน Abandon House กันเลย
วิ่งตัวไหนนะ มีวิ่ง
วิ่งตัวไหน
อ๋อ
เตรียมวิ่งแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว
ตรงนิ้วก้อยตรงนิ้วก้อยถามปุ่มวิ่งก่อน
วิ่งอะ วิ่งอยู่ไหน
แล้วก็กดจอกลางจอกลาง กด ready
จอกลาง
แม้มันสะอาดนะเว้ยบ้านเนี่ย
ทำไมครับ
มันร้าง
บ้านหลาง
<coughs> เดี๋ยวเราจะพาคุณเจมไปเจอกับคู่ผัวเมียนะ <laughs> ผมจะบอกว่า
อะไรปะ
quest ของเราเนี่ย เมื่อคราวที่แล้วเราไม่ได้ดูแต่ว่ามันอยู่ที่อันนี้อยู่ที่จอแรกนี่ ผีตัวนี้ชื่อคลอเดียแอนดริว แล้วก็เกมนี้นะฮะ detect เสียง กับทุกอย่าง คือถ้าเกิดเราพูดอะไรนี่คือมีผลหมด เฮ้ย
อะไร
ไอตัวนั้นมันหายไปแล้วอ่ะ
เกมฮาโลวีนว่าตอนนั้นนะ
ฮาโลวีนแล้วปะตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อเขามาเก็บไปแล้ว
กิฟต้องเดินหา
อุ้ย ไม่เอาอ่ะ เปลี่ยนเครื่องกัน
evidence น่ะ
เฮ้ย โอ้โหแล้วคุณก็ถือไฟฉาย
เจมส์รีบไป เอาไปไม่เอา
พี่กลัวจริงๆ
คือบางทีมันอาจจะไม่ขึ้น5ก็ได้ก็แสดงว่าไม่ใช่
มันขึ้น
EMS ไม่มีไฟฉายเหรอมันไม่มีไฟฉายเหรอ
มีไฟฉายสองอัน
นี่ไงมี
ใครจะถือไฟฉายมีอันนึงเนี่ย เอาไป ผมจะตามหลังคนถือไฟฉายเอง โอ้โห แล้วแม่งอย่างมืดอะ
นี่เปิดยังวะ
โอ้โหโคตรมืดเลยอะ
เฮ้ย
อะไรอ๋อ
บอกเลยว่าถ้าคุณเจอคำพูดอะไรที่ติดผนังหรือว่ามีตัวอักษรอะไรสามารถพูดได้นะฮะ
ซีดเหรอ
มันไม่มีสวิตช์ไฟเหรอวะ
เออ
อุ้ยเชี่ย
อุ๊ยอะไร
เฮ้ยอย่า
อะไรอะไร
ดิอย่าตื่นอย่าตื่นอย่า
อะไรวะ
เชี่ยโตแม่ง
เฮ้ยอะไรมุก
หน้าแม่งชมพูเลยเนี่ยเฮ้ยเราต้องรีบทำเวลาหน่อยนะตอนนี้เพราะว่าผีมันมีความ
เออ
เออเดี๋ยวมันล่า
เมตตาอยู่
มีความเมตตา
แน่นอน
ไปด้วยไปด้วยรอด้วย
คลิปที่แล้วนี่คือสิ้นสุดคำพูดแล้วแม่งเอาเลย
ให้
เฮ้ยเสียงเฮ้ยโต้ง
ต้องอย่าไป <chuckles>
ใช่
ไม่กดอะไรไปหรอก
เฮ้ยไหน
ไม่
aggressive
อ๋อไพ่ถ้าเกิดจั่วอะไรแล้วผลจะได้ตามนั้นเลย
กูเปิดได้ aggressive เมื่อกี้
เออ
เขาบอกว่าถ้าจั่วได้เดทเนี่ยคือโดนไล่สามารถจั่วได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะจบเด็ก
ไหนเด็กอยู่ไหนอะ
วอย
เราสามารถพูดตามคำพูดในไพ่ได้ Void
เฮ้ย
อู้เหี้ย
เด็ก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 
<laughs>
อะไร
ใครต่อไปคือ Flame of Fate
ผมจะบอกว่าเมื่อผีจะไล่อ่ะทุกคนต้องวิ่งหนีนะครับวิ่งให้สุดตีนเลยนะ
ไม่มีตู้ให้ซ่อนหรอกิฟ
ว้าอะไรอะเสียง
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ ทุกอย่างหา
นี่สามารถพูดได้นี่สามารถพูดได้
แองเกอร์
Anger
หรือให้กูลองใช้ spirit box คุยไหม
ลองดูไปชั้นสองไหมชั้นสองที่คลิปที่แล้วนี่คือตึงๆอ่ะเขา บอก
You want to play with me?
ไม่ตอบเลยอ่ะ
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว EMS 2แถวนี้2แถวนี้2แถวนี้
เฮ้ย ไอ้ชี่มัน jump scare แค่รูปภาพก็หลอนได้
โอ
เนี่ย
้อุ๊ย
เฮ้ยเหี้ยไฟ
โอ้ โอ้สวิตแตก
ที่แบบแม่งมาส่งเดิมเลย
เหี้ย
เฮ้ยไม่ห้องสมุดห้องสมุดเลยห้องสมุดเลย EMF 2
อ้าว
เข้าไปเข้า
เฮ้ยห้องนี้อะ
หันหลั
Where are you
งเข้าละ
เตรียมหาประตู
เฮ้ยเฮ้ยมันตอบ
ไหน
เรามีเครื่องไอ้นี่ไหม
I am so อะไรวะ
อุ้ยจา เรามีอุ้ยจาไหม
so lost so lonely วะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออรอบนี้หาอุจจาบอร์ดไม่เจอ
อุ้ยสี่
มันอยู่ตรงนี้ไง
สี่แล้วสี่แล้ว
หน้ากูร้อนว่ะ
สี่แล้วสี่แล้ว 4 2 3 4มันวนอยู่ที่หลังใครสักคนอะตอนเนี้ย
มึงเอา spirit box ไปคุยมัน
เราควรออกไปจากที่นี่ก่อนออกเดินเดินเดินออกมาเดินออกมา
โอเคทุกคนยังวิ่งหมดเลยสัตว์
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองเดิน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 ขึ้นมาเดินไป
เออ
โอ้ย
โอ้โห
เปิดแม่งไม่ได้สักอันหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
โดดโดด
หลอดขาดหมดแล้วแสดงว่าห้องสมุดแหละ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกรีดอะไรอะไรวะ
อุ้ยมันวิ่ง กิฟข้างหลัง
คิดผิดหมายแล้วผิดตายไอ้สัตว์
ไหน
กิฟมันมาจากตรงเนี้ย
ไม่ได้ตาย
อะไรวะ
มันมาจากตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิขึ้นมา หนีไปไหนอะ
เสียงมันมาจากตรงเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่า EMF ไม่ขึ้นเลยนะ
ที่เสียงมา มันก็ไม่ใช่มันอาจจะ
ไม่รู้เมื่อกี้วิ่งพุ่งมาเลยอะ
แค่มันวิ่งออกมาเป็นเด็กน้อย
ดำ
ทุกคนเราต้องขยับขยายแล้วไปห้องสมุดดีกว่าเอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วฮะโอเคถ้างั้นเรารู้แล้วก็คืออยู่ที่นี่แล้ว
เราไม่มีเงิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวอ้าวโยนของโยนของ
อ้าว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 นักเลงซะด้วยเราเข้ามาดีกว่าไปเข้ามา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 
มูน ต่อเดี๋ยว
แล้วเราพูดตามนะฮะ แมกนาแมกนา
กดตัวไหนอะ
แมกนา
โอ้ย
เฮ้ยรอด้วยดิรอด้วยดิอยู่ไหนอะ
นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เมื่อกี้
เมื่อกี้
เนี่ยแหละมัน
อะไรมันหลุดออกจากรูปภาพวะ
ว่าห้องเนี้ยแหละเราจะทำไงต่อ
นั่นเป็น spirit box นะกดตัว J spirit box
โอ้ยเชี่ย
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เชี่ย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 ไม่
คนโดนแดกอ้าว
โดนแดด
มันแค่ทำหลอนกูโยน spirit box ทิ้งแต่ไอ้เหี้ยหลอน
กดตัวเจแล้วไปอะไร
เฮ้ย
โอ้ยตาแดงตาแดง
เหี้ย
ใช่
ว้าว Are you crazy เขาบอกว่าเจอคำพูดอะไรในสถานที่ต้องพูดเพราะว่ามันอาจจะเปิดปริศนาบางอย่างได้
อุ๊ย
แล้วใครมันขยันเปิด
เรา
<laughs> โอเคเราจะไปตั้งหลักกันข้างนอกก่อน
ตัวแ
fingerprint ไม่เจอใช่
นี่
ดง
ไหม
กูเจอกระจกเนี่ยกระจกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
Ectoplasm stain
เป็นตัวพาซึ่ง
เห็นเป็นคราบอยู่ตรงกำแพง
ฮะคราบ fingerprint หรือคราบอะไร
คราบเนี่ยที่เป็นพอมากระจกอะ
แสดงว่าเราก็มี3ตัวมีเหมยหลิงกุยโปแล้วก็เฉด
เฉดจะตอบ canvas drawing แต่เราไม่มี canvas
ไม่
เรามีนะ canvas อะ
เหมยหลิง
มีเหรอ
อยู่ไหนอะ
อยู่ในแคมป์มั้ง ลองกลับไปดูดีๆนี่ไงนี่
อ๋อเฉดวางไปแล้วนี่วะ
โอ้ยโอ้ย
นี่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 รูปภาพอยู่นี่นี่
โหลดโหลด
ไหน
อ้าวเหี้ยมาแล้ว
สวยไป ไปครับทุกคนไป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 
นี่ไงไอ้เหี้ย
อุ๊ย
เฮ้ยอะไร
อะไรอะไร
อะไร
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 มันคานเมื่อกี้มันคานอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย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 วิ่งวิ่งหนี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 
โอ้ ย
อยู่ไหนอะ
หนีหนีหนี
กูโดนละ
ไอ้เหี้ย
เอา
ปะ
เอา
ทางออกอยู่ไหน <chuckles> ประตู
เฮ้ยเราสู้ก่อนเอานั่นไปวางใครมีไฟฉายไป
นี่ไง
นำไป
เปิดอยู่
นำแล้วไปวางเราต้องสู้วางเลยวางเลยวางเลย
วางแล้ววางแล้ววางแล้ววางยังวะวางไปแล้ว ปะ
Can you draw something? Hey bro Magda give me something.
ไปรอนอกบ้านได้ปะ
ไม่ได้เฮ้ย
วิ่งมาตรงศพกู
EMF มันดังข้างนอกว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครเคาะอะไรเฮ้ยนี่ไงมันวาดแล้วอุ้ยกลับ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 
อะไรอะ
หลักฐานเราครบแล้วเฉดคำตอบคือเฉด
ต่อ
ทำไงอะ ทำไมประตูปิด
เฮ้ย
เชื่อได้ยินเสียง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 
ชิบหายหนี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 
มันล่ามันล่าแล้ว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 
หนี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  หนีเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยช่วยด้วย
อะไรอะไรอะไร
ติดเอง
หนีกิฟวิ่ง
อุ้ยเล็ก
เฮ้ยเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เปิดตัวเปิดไม่ได้
กิฟวิ่ง กิฟวิ่งกิฟวิ่งกิฟวิ่ง
วิ่งอยู่ เปิดดิ
เฮ้ยหนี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 
ทำไงอ่ะ
หนีหนี
อย่าตรงไปอย่าตรงไปอย่าตรงไป
เอาไอ้กูโดนไม่ กูโดน
รอดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ ไอ้
ผมไม่ทัน
กดหลังรถออกเกมอันนี้เราผ่านด่านแล้วใช่ไหม
โอ้ได้แค่300 เองโง่เอาไงเราจะไปเข้าไปอีกรอบไหม
ไปเลยคอน ไปดีรอบที่ปิดไมค์ดิคอร์ด
ได้ปิดไมค์มิคอร์ด
ไม่ได้
มีคนงองแงไม่ปิดด้วยเอาละตอนนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยปิดไมค์นะฮะแล้วคุยกันในเกมฮัลโหลได้ยินทุกคนใช่ไหม
ฮัลโหล
เสียงเบาดีใช่
ฮัลโหล
ถึงมันเบายังอ่ะ
เบานะ
เบาเหรอ setting เนี่ย
ยังแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
เอ
โอเค setting กด ESC แล้วปรับ volume เอาเลย
มันกดไมค์ค้างไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้
<laughs>
เอาละเรามาดู quest กันก่อน
กิฟ เราไปลองสู่ป่ะ
ผีชื่อแอนเฮอร์นาเดส เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเด็ก ไอ้เหี้ย
เด็กเล่นกันในบ้าน
เดินเลยเด็กวิ่ง
ไปรอบนี้เราไปชั้นสอง
ใครสักใคร
ห้องนี้ยังไม่เคยเจออะไรเลยนะ
ห้องนี้ไม่หลอนไง
ไม่มีเฮ้ยอะไรอ่ะไพ่อีกแล้วเนี่ยไพ่ใครจะลองไพ่อะ
ไพ่ ไพ่ไพ่
ถ้าชั้นสองไม่เจอเนี่ยเดินไปชั้นแรกชั้นแรกไป
เฮ้ยเราไม่ จาบอดเลยปะวะ
ไพ่อีกแล้ว
ต้องหาต้องเดินหาแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มืดมากเลยวะ
You want to play with me
โอ้ยแต่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ อ
เฮ้ยอะไร
มีเสียงหัว
แน่
ไป
เมื่อกี้ออกมาจาก
เต็มอยู่หลังหุ่น
ป้าขำแลตลกคาเฟ่เหรอนี่ลองเรียกดูวิกตอเรีย
น่าจะไหลแล้ว
ไม่มีมันมึง
วิกตอเรีย วิกตอเรีย
ครั้งแรกที่
เฮ้ยเฮ้ยชี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องเปิดเฮ้ยมานี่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 ห้องเปิดห้องเปิดห้องเปิด
อุ้ย
เอ้ย
เหรอ
เอาว่ะ
ผมพูดว่าวิกตอเรียเป็นห้องลับเลย
วิกตอเรียนี่อันนี้อีกแล้ว นี่เนี่ยว่าห้องนี้แหละ
ห้องนี้ใช่ไหม ห้องแคบด้วยแม่งเล่น
อันนี้
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย fingerprint fingerprint จั่วเลย
นี่ fingerprint fingerprint
fingerprint จั่วในบ้าน
ยิงเลย
fingerprint มาแล้วเนี่ย
ด้วย จั่วในบ้านด้วย
จั่วการ์ด
ตอนนี้ผมยังเฮ้ย
อาจจะไม่
สี่ตอนที่เจ้าหญิง
เอ้ยเอ้ยไอเย็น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 
เฮ้ยควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้นปาก
freezing freezing freezing
ไฟไหม้อะ <laughs> freezing แล้วโอเคเรามี
ที่เป็น
choice เหลือแค่4ตัวเท่านั้น
เนี่ย
อันเดี๋ยวตั้งรูปก่อน
stain อ่ะมี stain มี stain
Can you draw something
อากาศอ่ะ
เฮ้ย
แม่งพูดว่าแอนที่
เฮ้ยใครพูดอะ
ใครอยากคุยด้วย
เป็นสปิริตเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเครื่องนี่ไง
จั่วการ์ด
นี่เลยตั้งเลย
เดทว่ะไอ้เหี้ยกูจั่วได้เดทจั่วได้เดท
เฮ้ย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 อะไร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 เอากูโดนอีกแล้วเอา ชิบหายแล้วกูอีกแล้วเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดทเลยละมึง
เฮ้ย เสียงขึ้นปะ
นี่วิทยุ
อ๋อ เตนมี
มันดัง
โอ้ อะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
ว้าว
เฮ้ยมีผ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 ีเว้ยผี
การ
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้เห็นผมเลยเมื่อกี้
เป็นตั๋วเลยเป็นตั๋วเลยออกกันเถอะ
ไปไปไปออกออกออก
จั่วการ์ด
นี่ได้หลักฐานแล้วเหรอ
เอาแล้วไม่เอาไปตอบคำถามก่อน
นอก
ใจเย็นนะคุณทุก
ไปเลย
คนใจเย็นนะ
วอย
ยังจั่วอยู่
แล้วมีเสียงผีวิ่งตามหลังกูเตน
มันขึ้นพูดปะ
ช้อยที่เคยตอบไปมันหายไปเพราะเป็นผีตอบไม่ได้
เจอ
Freezing
Fingerprint
fingerprint
เอ้าก็เหลืออันเดียวแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ไม่งั้น spirit box ไม่น่าใช่
อะแกชไม่แต่ว่าเราครบแล้วเนี่ยก็เมื่อ
เกรซ
ในการนี่แม่งเท่ว่ะ
กี้มี freezing ที่เห็นเลย freezing มี fingerprint อีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ
แล้วก็ stain
อ่ะฮะก็สำหรับ
ซื้อแว่นแล้วอะ
คลิปในวันนี้ฮะเราก็สามารถทำภารกิจสำเร็จตอบคำถามได้ถูกต้องแต่ว่าก็ยังมีคนตายกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเวลกันในนอกรอบกันอีกทีนะครับไว้เจอกันใหม่ ลาก่อนครับ